อ่ะจับให้หน่อย ไหนอ่ะโอเคมา
เลขสองตัวแรก
ไม่ต้องพูดก็ได้หรอ อ่ะ อ่ะตัวต่อไป จับให้แม่หน่อย โอเค <laughs> เอามาให้แม่เอามาให้แม่เอามาให้แม่ก่อนค่ะ โอ้ยเปื่อยแล้วขาดแล้ว โอ้โหแปดก็เปื่อยยุ่ยเลย
แปรเปื่อยเย่เลยเหรอคะคนสวย
อ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจับให้หน่อยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งค่ะอ่ะ จับให้หน่อย ได้ยังโอเคค่ะขอบคุณค่ะเอามาค่ะเอามาค่ะเอามาค่ะ
เลขหก
โอ้ยพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะคนสวยเอามาเอามาเอามา
เลขหก คนสวยคนสวย
โอเค โอเคพอแล้วกัน
ช่